กราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TGFoffice นะครับแหล่งสร้างสรรค์และสรรสร้างสิ่งที่ดีงามและความบันเทิงนะครับตอนนี้เราอยู่กับครอบครัวของเราแล้วครับหรือแฟนคลับคนแรกที่ว่าได้เล่นเกมกับเรานะครับก็คือคุณอะไรครับเนี่ย ไม่รู้แต่เราได้เล่นกันแล้วเย่แล้วอยู่ในแมปที่ว่าเป็น นาย SK ต้าอ๋อคุณต้าเย่ในที่สุดก็รู้ชื่อเล่นแล้วคุณต้าแล้วอยู่กับคุณต้านะครับซึ่งเป็น FC คนแรกของช่องเรานะครับที่ว่าได้เล่นเกมกับเราและก็เป็นทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้าก็คือได้อัดเป็นคนอัดคนแรกที่ได้เล่นเกมกับเราแล้วก็ไลฟ์สดกับเราไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้าก็เลยชวนผมมาเล่นเกมก็คือ จำลองการตกปลานะครับเพราะฉะนั้นไปเริ่มเลยครับคุณต้าไป let's go เราจะไปตกปลากันนะครับ นำคุณตารวยชิบหายมีเรือยอชต์ด้วยกูไม่มีหาเหวอะไรเลย แซดว่ะ เออตกเรือ ตกปลา แจ๋ว ถึงแล้วครับคุณต้าโอ้ยตกไม่ผมตก กูจะโดนโอ้โอ้ฉลาม เฮ้ย ไม่นะทุกคนผมตกเรือผมกำลังโดนฉลามไล่แดก อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มาแล้ว ไม่น่าพี่ลีนเลยพี่ลีนโอ้โหเรือกระพังขอโทษทีครับคุณต้าซึ่งในเกมนี้นะครับและในคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะแล้วก็เป็นคลิปแรกที่ว่า แฟนคลับของเรานะครับเรียกร้องให้เรามาเล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็ผมยินดีเป็นอย่างมากที่ว่าจะสร้างความบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเสมอมาเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณต้าด้วยนะครับที่ว่าชวนเรามาเล่นเกมกันในวันนี้ แล้วก็คุณวินคุณพลอย คุณปายก็ไม่สามารถมาเล่นด้วยกับเรานะครับเพราะว่าเขาไปทำธุระ ส่วนตัวนะครับ ก็เลยมาเล่นแค่กับ ผมแล้วก็คุณต้า2คนนะครับ ซึ่งโทรกันใน Discord นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้า Discord นะครับ เป็นสมาชิกครอบครัวของเรานะครับ คนสำคัญนะครับ แค่คุณเข้ามา Discord กดติดตามกดไลค์และ กดติดตามในช่องไลฟ์สดของเราก็เป็นครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ได้ทั้ง ชมเบื้องหน้าเบื้องหลังความสนุกสนาน อย่างเต็มอิ่มและสะใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่อง TGFoffice แหล่งสร้างสรรค์และสรรสร้างสิ่งบันเทิงแก่ทุกคนครับ ขอบคุณครับ ไอ้ภาวะพิฆาต นี่แน่ โอ้มึนหัววะ จะอ้วกแตกแล้ว เฮ้ย ฉลาม เราก็แม่นเกิน ตาย นั่นแหละสวยงาม ตกปลาต่อ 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 โอ้ไม่นะ กระเป๋าเต็ม แย่มาก อ๋อ ติดเรือแล้ว อ๋อ ตกปลาตรงนี้ ขโมยครับเรือ ผมกระเป๋าเต็มแล้ว ผมตกเต็มที่เลยคุณต้า เอาซะเต็มที่แล้วนะ สกินสัตว์เลี้ยง ไม่มีอะไรเลย เรือสมบัติ ซึ่งเราเล่นอยู่ในเซิร์ฟวีของคุณต้านะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก จะได้แบบ เนาะ ทำอะไรได้สบายๆนะครับ อาจจะมีความเหงาหรือความเงียบบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ขวาง แล้วก็ถ้าใครมีเกมที่จะมานำเสนอให้พวกเรามาทำการอัดคลิปลง YouTube หรือ live stream ก็ขอขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่มอบความสุขกันอย่างต่อเนื่องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ตันๆ แล้ว ก็ เรามี แนวที่จะอัดเกมอื่น เช่น Dead by Daylight แล้วก็ Secret Neighbor นะครับ ใช่ใช่ แล้วก็นี่ครับเรามีสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นก็คือคุณปายได้เข้ามาใน Discord นะครับ สวัสดีครับคุณปาย
สวัสดีครับผม
ครับผม คุณปายเล่นด้วยกันไหม
เป็นอะไร
เล่น การจำลองตกปลาแบบสมจริง อยู่ในเซิร์ฟวีของคุณตา
เอา
โอเคจ้า
เล่นเล่นกันก่อนเลยยังไม่อยากเล่น
โอเค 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 โหเรืออะไรวะน่ะใหญ่ชิบเป่งอ๋อ เป็นตึก ตึกทำสวยเว้ย ท่าเรือแจ็คสัน เย่ถึงเรือแล้วไปกันเถอะ ขายของขายของ อ้าวสวัสดีปายไหนบอกไม่เล่นน่ะสะพายนี่ว่า ทุกคนครับนี่ครับคุณปายมาแล้วเย่ เดี๋ยวไปขายของก่อน
เอ๊ะ
คุณปายแม่งแอบเซอร์ไพรส์ตลอดเลยว่ะแย่แย่
ได้ไงอ่ะ
ก็ตกปลายนะคุณปาย อืม ไปขายของดีกว่า เอ๊ะยังคุยไม่เสร็จเหรอ โอ้คุยให้เสร็จก็ได้ เย็ดมึงดูของมึงดูคุณต้ามึงดูหอเขาอะ เอ้ยอะไรวะ เออนั่นแหละ คือให้เราหาอะไรอะ quest อะ นั่นไหวไหมก๊อฟ ไปขายของกันเถอะ ขายของตรงไหนวะลืมแล้วอ๋อตรงนี้ หรือปะ ไม่ใช่ ขายเรือ ขาย แน่นอน 1,000 บาทแจ๋ว อืม ไอ คุณต้าอยู่ไหนครับผม พาผมไปซื้อแบบเกรดเบ็ดตรงไหนนะ ไปตกปลาเลยปะคุณปลาอยู่ไหนวะปลา
ไป
ไปเฮ้ยเฮีย มึงเนี่ยอันนี้เรือคุณต้านะเดี๋ยวมึงดูเรือกูเรือกูโหดกว่าคุณต้าอีก มึงคอยดูนะมึงคอยดูนะ เป็นไงล่ะเรือกูอ้าวเฮียก็โดนผิด มึงดูเรือกูนะเห็นไหม เป็นไงเรือกูสุดยอด ของแท้แน่นอน
ไหนวะ
กูไปละ <laughs> ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปได้เหรอสามคนไม่หนักเหรอ
ไปได้ไปเรือย้อนดีกว่าไปเห็นแล้วอดสูว่ะเรือตัวเองไอ้เหี้ยจนไม่มีตังค์อยู่กับคนรวยดีกว่าให้คนรวยแบก โอ้ กูขึ้นไม่ได้ กูยังอยู่ข้างหลังเรือ อืม เออ เฮ้ยเรือเอ้ยเรือทหารแถว อยู่นี่แหละ ปลาขึ้นมา อ่ะ
ไปไป
มานี่ดิไป อยู่ใกล้ๆเนี่ยเออ มึงโดนเรือทับ
ไป
ไปต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวกูตกมึงขึ้นมาเอง นี่สิเดินกระโดดมาตรงเรือเลย บันไดขึ้นยาก
ไหนเริ่มไหนอ่ะ
ข้างหลังดิ เออ กดยืนอ่ะมันมีให้ยืนกดยืน แล้วตกทีเจอฉลามนะฉลามร้ายนะฉลามเร็ว รอฟองขึ้นแล้วค่อยกดอีกทีหนึ่งแล้วก็พยายามคลิกให้มันอยู่ในสีฟ้า ไอ้สีเขียวอุ้ยเฮียปลาหายากแม่ง พลาด ดูรู้เลยเย็ดเย็ดปลาทองป่ะ
กดยังไงไม่เห็นกดได้เลย
ก็พอมันขึ้นแถบสีเขียวใช่ป่ะก็กดคลิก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 ให้มันอยู่ในขอบสีเขียว เรียบร้อยกูได้ปลาแล้ว ฮะคุณต้าพิมพ์ว่าอะไรนะเมื่อกี้ ไปใกล้ก่อนค่อยตกก็ได้โอเคครับคุณต้าเอาเลยผมอยากตกเล่นไม่มีอะไรทำ เฮ้ยฉลาม ฉลามเร็ว เฮ้ย ควางหอก เยสฉลามเร็วฉลามเร็ว ตกปลากัน3คน แจ๋ว ของเต็มแล้ว เล่นหาอะไรทำดีกว่า เฮ้ย ไงจะตก เฮ้ยจะตกอยู่กับปลากันแหละ อุ้ยกระดูกเจ็บจังเลย ปลาไปขายของกัน
ไปแล้ว ตก ยังไงอะกระโดดก็ไม่ขึ้น
กระโดดค้างกดกระโดดค้างอ่ะ มันจะพุ่งขึ้นมาเอง มีมันอัปเกรดตรงไหนมาลืมแล้ว เดินเดิน นี่ปะ ไม่ใช่ ซื้อของตรงไหนอะคุณต้า อ๋อนี่ไงเจอแล้วร้านค้า ว้ายตายตาบอด อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด ใช่ 5 ล้าน
อืมนะเดี๋ยวไปอ่านนิยายก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้อ่าน
ฮะ
ไปอ่านนิยายก่อนเดี๋ยวไม่ได้อ่าน
อ๋องั้นบ๊ายบายครับคุณปายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เอาสิ
โอเคครับทุกคนเราเสียคุณปายไปแล้วครับ เสียคุณปายไปที่เรียบร้อยคุณปายไม่น่ารีบจากไปเลย แต่ไม่เป็นไรครับคลิปเราดำเนินต่อด้วยความสุขเหมือนเดิม แต่แค่อยู่ในความเงียบนะ ความเงียบที่กลืนกิน ไป ตกปลาต่อ อยู่ไหนวะ โอ้เขาไปเร็วมากคุณต้าเขารอเราเสมอ เขาซื้อของอยู่ เย็ด ไปเลย ไวเกิน โคตรไวเลยไวกว่าเรือยอชต์อีก โอ้โอ้โอ้ลอยลอย นี่คุณกล้าเป็นนักไอ้คุณต้านี่เป็นนักกีฬาเลยนะเนี่ยโอ้โหว่ายทีพายทีนี่ไปแล้วเป็นกิโล10 กิโลเนี่ยโอ้โหสุดยอด โอ้เหมือนสัตว์ประหลาดอีกแล้ว ถือหอกแป๊บ น่ากลัว สัตว์ร้ายเยอะ มาแล้วนั่นไง กูเกือบตาย สัตว์ร้ายสัตว์ร้าย สัตว์เร็ว ควางถามโดนไม่โดนนะแต่ไม่ตาย เฮ้ย ชิบหายเรือร่ม กู โอ้โอ้เซฟแตกเอือ ไม่นะ เราตายกันคุณต้า <laughs> เรือแตก โอ้ไม่นะ คุณต้าไม่น่ารอดนี่ไงกลับมาแล้ว ปลาสวยงามเหรอ คุณต้าพูดว่าอะไรอะ ตุยหมดเลย โอ้ยกระโดดเลยเลยเลย ไป ตกปลารอ เอ๊ะ ปลาทูน่า พลาดเสียใจว่ะ มาแล้ว ไม่นะสัตว์ร้ายมาแล้ว ตกปลาอยู่ <laughs> ขว้าง ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคนไหนเมาขึ้นทะเลก็ ระวังนะครับ <laughs> ระวังเมาขึ้นทะเลกัน มาแล้ว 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 โอ้ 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 เมื่อไหร่จะตายสักทีเนี่ย ขว้างไม่ตายเลย เยี่ยม ตายแล้วหนึ่งศพ ปีศาจร้าย ปีศาจทะเล ดีนะไม่มีโคไอ ปลาบึกยักษ์ ตายแล้วหนึ่งสวย โดน แจ๋ว อุ้ยเรือกระแตก คุณต้า อย่าพาผมตายตรงนี้นะ วิ่งเร็ว ตกปลาต่อ โอ้ เรือมันฟื้นเองด้วย ตกปลาต่อ หอกคุณต้าลอยไปนู่น แจ๋ว โอเคกระเป๋าผมเต็มละ เอาเลยคุณต้า คุณต้าตกให้เต็มที่เลย ผมรอได้ โอ้โห ไข่เรือยาวปะเนี่ย โคตรไวเลย เยสยังไว ขาย เอ้ยไม่ใช่ ทำภารกิจ ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ว่ะ ทำไงวะ ขายปลาดีกว่า ไม่แคร์ โอ้ยังไม่นั่งยังไม่นั่ง โอ้เรือลอยได้ เรือร้ายเรือร้าย ไปเลย โอ้เรือติดบั๊กโอ้ เรือติดบั๊ก เรือผีสิง แจ๋ว Red Eye Base Red Eye Base โอ้โหเรือจม เฮ้อ เฮ้อเรือร้ายเรือจม ดูนู่น ผีร้ายบินได้ เรือก็จมผีก็บินได้เอ้ยปลาวาน วานนะไม่ใช่คาดหรือวานน้ำเงินมันนะ เอ๊ะ อย่าบอกนะ ว่า โอเค ชัดเจน เน็ตผมหลุด โอ้ไม่นะ งั้นก็ต้องปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอกล่าวขอบคุณคุณต้าด้วยนะครับที่ชวนมาเล่น แล้วก็ขอบคุณมากที่เป็นเบื้องหลังและเบื้องหน้าความสุขของเรานะครับ ขอขอบคุณในนาม TGFoffice ครับ แหล่งสร้างสรรค์สิ่งดีๆและความบันเทิงแก่ทุกคน ครอบครัวแสนอบอุ่นครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ